กลับมาสู่ช่วงแก้ประเด็นค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้เด็กๆเยาวชนนักเรียนเนี่ยให้เก่งแต่เชิงวิชาการอย่างเดียวไม่ได้ละค่ะพี่ออมคะต้องมีการผลักดันนะคะ
อืม ค่ะ
ให้คิดเองทำเองได้รวมไปถึงสร้างความรู้ด้วยตัวเองค่ะ ที่นี่ค่ะได้มีการพัฒนาหลักสูตรนะคะ ให้ควบควบคู่กับกิจกรรมของนักเรียน ที่ว่าสามารถใช้ส่งเสริมสนับสนุนกันอย่างต่อเนื่อง และการสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนและจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เหตุการณ์ความน่าประทับใจเหล่านี้ค่ะ เกิดขึ้นที่โรงเรียนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ โรงเรียนเทศบาลสามตลาดล่างนั่นเองค่ะ เราก็เลยเชิญผู้ที่มาให้ข้อมูลวันนี้ค่ะ
ค่ะ อืม แน่นอนค่ะวันนี้ผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะก็คือนางสิริสมบูรณ์อูเงินค่ะผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนเทศบาลสามตลาดล่างมารวมพูดคุยกับเราวันนี้แล้วก็ท่านผอ.อยู่ตรงนี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านผอ.
ค่ะ สวัสดีค่ะผอคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการแหลงข่าวชาวใต้ค่ะ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
เกริ่นไปแล้วนะคะ เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากนะคะ ได้รับผลโดยตรงเลยกับตัวผู้เรียนเองนะคะ ผู้ปกครองก็ชื่นใจ โรงเรียนเองก็มีชื่อเสียงค่ะอยากจะให้ผอ.กล่าวถึงแนวคิดสำคัญในการพัฒนาผู้เรียนให้สามารถเกิดกระบวนการเรียนรู้ที่น่าสนใจเหล่านี้ให้ฟังสักนิดนึงค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะสำหรับที่โรงเรียนนะคะจากการที่เราเนี่ยค่ะได้ศึกษาบริบทของผู้เรียนว่าผู้เรียนเนี่ยมีศักยภาพ
ค่ะ อืม
ตรงจุดไหนซึ่งผู้เรียนที่มาเรียนกับเราเนี่ยค่ะต่างต่างที่มาจากต่างครอบครัว
ค่ะ มาจากต่างที่มาค่ะ
อืม
ต่างที่มาบางบางครอบครัวก็สมบูรณ์แบบ
ค่ะ
ที่อยู่พร้อมหน้าคุณพ่อคุณแม่บางครอบครัวก็อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกับคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
และเราก็มาเล็งเห็นว่าเด็กทุกคนเนี่ยสามารถพัฒนาได้แต่พัฒนาต่างกันตามศักยภาพของของพวกเขา
ค่ะ อืม ค่ะ
ทางโรงเรียนก็เลยได้มีการจัดให้มีห้องเรียนที่เป็นห้องเรียนสำหรับเด็กที่มีความพร้อมทางด้านวิชาการ
อืม
กับเด็กที่มีความพร้อมที่จะพัฒนาในเรื่องของกิจกรรม
ค่ะ
อืม
ซึ่งเขาจะไม่เหมือนกัน
อืม
ค่ะ
แล้วก็ให้เขาเนี่ยได้เลือกปฏิบัติ
อืม
ได้เลือกปฏิบัติโดยที่เราเนี่ยก็ต้องเป็นผู้นำทางก่อน
อืม
นำทางว่าลูกไปอยู่ตรงจุดนี้จุดนี้จุดนี้แล้วก็ให้เขาพัฒนาไปถ้าเขาชอบเขาก็เดินต่อแต่ถ้าไม่ชอบก็ถอยกลับ
ค่ะ อืม กลับมาได
มาเลือกตัวใหม่
้ ค่ะ
ตรงนี้ค่ะก็ทำให้เราเนี่ยได้รับความสำเร็จนะคะไม่ว่าจะเป็นห้องเรียน
อืม
เอ อี ซี ที่โรงเรียนเราทำ
ค่ะ
เอ อี ซี นี้ก็คือการพัฒนาเด็กทางด้านภาษาอังกฤษและก็
อืม
ค่ะ
ภาษาจีน
ค่ะ
รวมถึงเราไม่ทิ้งวัฒนธรรมไทย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะส่วนอีกห้องเรียนหนึ่งก็คือห้องเรียนลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้
อืม
ที่เราพัฒนาเด็กในเรื่องของอาชีพและก็ความถนัด
ค่ะ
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 อืม
สิ่งที่เราประสบความสำเร็จ มากจนไปถึงระดับโลกนะคะก็คือทีม The Shark ค่ะในการ
อ่
อื
เสริมสร้าง
ม
To be number one ค่ะ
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 ใช่ค่ะ
แสดงว่าในเบื้องต้นเนี่ยก็มีคุณครูแหละไปแนะแนวน้องๆว่าสนใจด้านนี้ไหมสุดท้ายน้องจะเป็นผู้เลือกเองว่าชื่นชอบหรือไม่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เรื่องนี้ที่เราทำขึ้นค่ะท่านผอคะมันจะมีส่วนช่วยที่จะนำไปใช้จริงในอนาคตของเด็กๆได้ยังไงบ้างคะ
ซึ่งตรงนี้ค่ะจะมีประโยชน์นะคะในในเรื่องของ ถ้าทักษะทางวิชาการที่เป็นเรื่องของภาษานะคะเขาก็จะสามารถไปเรียนต่อในด้านวิชาการในเรื่องของภาษาศาสตร์ศิลปศาสตร์มนุษยศาสตร์หรืออาจจะไปเป็นคุณครูผู้สอนภาษาอังกฤษหรือภาษาจีนได้ในอนาคตถ้าเขาไปต่อยอดนะคะในวัฒนธรรมไทยเนี่ยที่เราปลูกฝังก็เพื่อฝังรากลึกรากเหง้าของเราว่าเด็กๆต้องรู้ว่า
ค่ะ ค่ะ
วัฒนธรรมเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรเขาจะต้องรักษายังไงส่วนอาอาชีพของเขาเนี่ยหาเราเรา
อืม ค่ะ
ด้านที่อาชีพเนี่ยของลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะคะเราได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับทางวิทยาลัยสารพัดช่าง
อืม
ในเรื่องของการซ่อมเครื่องไฟฟ้าเครื่องยนต์แล้วก็
อืม
มีเสริมสวยนะคะทำอาหารทำขนมทำอาหารแล้วก็เรื่องของงานผ้า
ค่ะ ค่ะ อา
อันนี้ที่เรา เอ็ม โอ ยู ซึ่งเด็กๆเหล่านี้ก็จะไปต่อยอดในสายอาชีพได้
ค่ะ
ค่ะ
อาชีวะเทคนิคนะคะตรงนี้ได้นอกจากนี้เราก็ยังมีกลุ่มของนาฏศิลป์ดนตรีศิลปะแล้วก็กีฬา
ค่ะ
ด้วยซึ่งถ้าเด็กชอบเขาก็สามารถไปต่อยอดได้เมื่อจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามของโรงเรียนของเรานะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนด้านของภาษาที่เราบอกไปอะค่ะเขาก็ไปต่อส่วนใหญ่แล้วจะไปต่อม.ปลาย
ค่ะ
อืม
นะคะม.สี่ค่ะตรงนี้ค่ะ
ค่ะอืม
ต้องบอกว่าทางโรงเรียนเนี่ยมองว่าเด็กถ้าจะเก่งไม่ได้จำเป็นว่าต้องเก่งเชิงวิชาการอย่างเดียว
อืม
ค่ะใช
เด็กห่ลายๆคนมีความแตกต่างกันในเรื่องของความสนใจความถนัดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆท่านผอคิดว่าเด็กที่เรียนกับทางโรงเรียนเทศบาลสามตลาดล่างเนี่ยมีความโดดเด่นอย่างไรแตกต่างจากเด็กโรงเรียนอื่นๆที่เรารู้สึกว่าเราปลูกฝังกันภายในโรงเรียนบ้างคะ
ค่ะ
ค่ะเราคิดว่าเด็กๆได้รับโอกาสค่ะ
ค่ะ
โอกาสที่ผู้ใหญ่ใจดีมอบให้นะคะหรือทางทางเราเองเนี่ยคณะผู้บริหารคณะครูรวมถึงผู้บริหารของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะคะซึ่งนำโดยท่านนายกประเสริฐบุญประสบเนี่ยค่ะท่านก็ให้ความสำคัญของทางการศึกษานะคะคิดว่าในโรงเรียนเทศบาลสามตลาดล่างเนี่ยค่ะเป็นหนึ่งโรงเรียนที่มอบโอกาสให้กับเด็ก
ค่ะ
อืม
เด็กๆเหล่านี้นอกจากทำกิจกรรมเขา ใครจะเชื่อล่ะคะว่าเด็กๆของสังกัดเทศบาลซึ่งเป็นเด็กที่ไม่ได้มีความ อาจจะไม่ได้พูดง่ายๆไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้มีฐานะที่ดี
ค่ะ
อาจจะเป็นแค่ฐานะปานกลางจนถึงระดับระดับล่างเนี่ยค่ะจะโกอินเตอร์ได้จะไปถึง
ค่ะ
อืม
ระดับโลกได้
ค่ะ
และก็สามารถทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้
อื
อื
นะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยศักยภาพของพวกเขาเนี่ยเพิ่มเพิ่มมากขึ้นชีวิตของเขาดีขึ้น
ค่ะ
นะคะจากการที่เขาได้ทำกิจกรรมค่ะ
อืม อืมได้ฟังท่านผอเล่าให้ฟังเนี่ยก็แสดงว่าต้องมีกิจกรรมเยอะมากๆในโรงเรียนของ
อืม
ค่ะ
เราค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะเรามีโครงการพัฒนาการเรียนการสอนโครงการสำคัญสำคัญอะไรให้กับนักเรียนของเราบ้างคะท่านผอ
ค่ะโครงการเนี่ยค่ะก็อย่างที่บอกค่ะโครงการที่เราได้เกริ่นนำไปเราเราทำหลักสูตร
อืม
ห้องเรียน เอ อี ซี แล้วก็ห้องเรียน
อ๋อ
ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ซึ่งทั้งสองโครงการเนี่ยค่ะเราเนี่ย
อืม
เรียนตามขั้นพื้นฐาน
ค่ะ
การศึกษาขั้นพื้นฐานแต่เราเพิ่มเติมเสริมให้เขา
อืม
แต่ในอนาคตข้างหน้านะคะในปีการศึกษาหน้าค่ะเรายังมีอีกหนึ่งโครงการใหญ่ๆนะคะที่เป็นโครงการห้องเรียน
ค่ะ
ไอ อี พี
อื
อืมคืออะไร
ค่ะ
ม
คะอันนี้
ที่ ไอ อี พี นี่ก็คือโครงการสำหรับหลักสูตรนี้ของโรงเรียนนะคะโรงเรียนเทศบาลสามตลาดล่างนะคะอาจจะเอาไปเปรียบเทียบกับที่อื่นก็อาจจะไม่ได้นะคะแต่โรงเรียนของเราเนี่ยค่ะจัดหลักสูตรนี้ขึ้นเพื่อ ยกระดับให้กับนักเรียนโดยที่จะเน้นภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักให้กับนักเรียนนะคะนอกเหนือจากที่เรียนตามหลักสูตรขั้นพื้นฐานแล้วนักเรียนของเราเนี่ยค่ะเราจะเริ่มเปิดตั้งแต่ป
อืม
หนึ่งม หนึ่งและก็ม สี่ปีหน้าเราจะขยายโอกาสนะคะเป็น
อืม
ขยายชั้นเรียนนะคะเป็นถึงม
ค่ะ
สี่เพื่อรองรับว่าถ้าเราเปิดห้องเรียนนี้ค่ะเด็กๆเหล่านี้ เรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่ป หนึ่งถึงม หกเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อืม
เขาจะสามารถไปต่อยอดได้มากๆจะพูดภาษาอังกฤษเนี่ยเหมือนฝรั่งเลย
คุยปลอเลย
คุยป๋อเลยเพราะเราเชื่อว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาที่ใช้กันสากลระดับโลกใช่ไหมคะก็เราก็เลยมีโครงการนี้ขึ้นและก็ต่อยอดให้กับเด็กที่ทำ
ค่ะ
อืม
กิจกรรมต่างๆด้วยเพราะว่ากิจกรรมต่างๆของหลักสูตรลดเวลาเรียนเนี่ยเขาก็สามารถที่
ค่ะ
เอาไปใช้ภาษาได้ด้วยเพราะฉะนั้นในในระดับของเด็กที่จะจบม
ค่ะ
สาม ของเราและจะขึ้นม สี่เนี่ยถ้าเขามีพื้นฐานภาษาอังกฤษที่ดีมาจากห้อง เอ อี ซี เขาจะสามารถต่อม สี่ ที่เราได้แล้วม หกเนี่ยเราก็คาดหวังว่าเราจะส่งต่อเขาให้กับมหาวิทยาลัยและเขาก็จะมีโอกาสเป็นนักกีฬาทีมชาติด้วยในในลักษณะของเด็กที่อยู่ในทีมเดอะชาร์ค
อืม
ค่ะเรียกว่า
ค่ะใช่
ค่ะ
ภาษาอังกฤษนี่เป็นใบเบิกทางเป็นบันไดที่จะพาไปสู่ความสำเร็จแล้วก็เรื่องราวของการงานอาชีพก็จะ
อืม
ใช่
ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้อยากให้ผอเล่าถึงทีม The Shark หน่อยค่ะ
อืม
ที่ไปโกอินเตอร์ไปเต้นมาหลายประเทศแล้วได้รับรางวัลมานักต่อนักนะคะว่าโรงเรียนผลักดันอย่างไรถึงประสบความสำเร็จได้มากขนาดนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ทีม The Shark เนี่ยเราเราตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่ที่ผอ.มาดำรงตำแหน่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็จัดตั้งขึ้นจากความสมัครใจก็ไปเดินกันเลยล่ะค่ะว่าคนไหนชอบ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 ที่จะเต้นไหมอะไรเงี้ยค่ะเราก็เข้าไปสู่โครงการของ
ค่ะ
To be Number One ทำให้เราเนี่ยค่ะได้รับรางวัล ทั้งระดับภาค
ค่ะ
ชนะเลิศระดับภาคมาโดยต่อเนื่องนะคะต่อเนื่องและไปได้รับรางวัลระดับประเทศได้รับถ้วยพระราชทานของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญานะคะ
ค่ะ
เป็นประจำทุกปีสลับกันระหว่าง ได้แชมป์ระดับประเทศรองแชมป์นะคะจนถึงปัจจุบันค่ะ
ค่ะ
อืม
และหลังจากนั้นนะคะเราก็ต่อยอดหาให้เด็กๆโดยการเปลี่ยนแนวเต้นจากพื้นฐานของการเต้น ทู บี เนี่ยค่ะมาสู่การเต้นฮิปฮอป หาฮิปฮอปแล้วก็มาสู่กีฬาเชียร์ลีดดิ้ง
อืม
อืม
ฮิปฮอปเนี่ยค่ะเราได้ไปแข่งที่สหรัฐอเมริกา
ค่ะ
นะคะระดับโลกได้อยู่ในลำดับที่สิบเอ็ดของโลก
ค่ะ
และก็ ของเชียร์ลีดดิ้งเนี่ยค่ะเราได้เป็นฮิปฮอปแบบชนิดประเภททีม urban team นะคะ urban cheer dance team ได้รับรางวัลแชมป์ระดับประเทศ
ค่ะ
แล้วก็ได้ไปแข่งที่ญี่ปุ่นนะคะเมืองทางาซากิที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะได้แชมป์ระดับโลกมา
ค่ะ โอ้ระดับโลกแล้วก็ได้แชมป์เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะได้แชมป์ของระดับโลกเนี่ยหมายถึงว่าเราแข่งในปีนั้นเนี่ยเราทำคะแนนได้ถึงเกณฑ์เหรียญทอง
อ๋
อื
ฮะแล้วก็
อ
ม
เป็นหนึ่งเดียวที่ไปแข่งขันรายการนี้ก็เลย
อืม
อืม
ได้มาแต่ในปีนี้ค่ะให้ติดตามนะคะเราจะเดินทางไปแข่งระดับโลก ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้แต่ปี
ค่ะ ค่ะ
อืม
นี้เราไปสองทีมค่ะ
อ่า
ค่ะ
ทีมที่รุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีกับรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีค่ะ
ค่ะอ๋อแบ่ง
อ
ค่ะ
เป็นสองทีม
ืม
สองทีมปีปีก่อนหน้านี้ได้ไปทีมเดียว
สองช่วงอายุกันเลย อ๋อ
ค่ะแต่ปีนี้สองทีมค่ะ
อืม ก็ต้องให้กำลังใจน้องๆกันอีก คือเราสองคนมีโอกาสเคยได้ไปสัมภาษณ์น้องๆ
ใช่ค่ะ
น้องแข็งแรงมากเต้นกันทีพื้นสะเทือน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะคะ ยังไงเดี๋ยวเป็นนี้เป็นกำลังใจให้น้องๆอีกหนึ่งปี
ขอบคุณมากค่ะค่ะ
ค่ะ
นะคะ ตอนนี้พูดถึงจะเตรียมตัวไปประกวดค่ะเนี่ย ก่อนการเดินทางเนี่ยเรามีการเตรียมความพร้อมให้กับน้องยังไงบ้าง แล้วก็ผู้ปกครองมีผู้สนับสนุนอะไรไหมคะท่านผอ
ค่ะในการเตรียมพร้อมของทีมในแต่ละแต่ละครั้งของการแข่งขันนะคะ
อืม
เราจะต้องมีการฝึกซ้อมกันหลังเลิกเรียนทุกวันแล้วก็มีการเข้าค่ายค่ะเข้าค่ายเก็บตัวนอนอยู่ที่โรงเรียนเพื่อเพื่อให้เด็กๆเนี่ยค่ะได้มีการฝึกซ้อมอย่างอย่างเต็มที่
อืม
อืม
ได้มีการเวลาของการตามงาน
บริหารจัดการเวลาได้ดีขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ใช่ซ้อมเต้นอย่างเดียวคุณครูที่ดูแลเด็กๆนะคะก็ก็เป็นคุณครูที่ทุ่มเทเวลาให้กับเด็กๆมากเลยก็คือ
ค่ะ
ต้องอยู่กับเด็กกินนอนกับเด็กแล้วก็นอกจากฝึกซ้อมแล้วนะคะยังจะต้อง
อืม
สอนการบ้าน
อืม
ตามงานนะคะเพราะว่า
ค่ะ
เด็กๆบางคนเนี่ยไม่ได้เรียนเก่งทุกคน
ค่ะ
อืม
เราก็ต้องตามงานฝึกให้เขาอ่านให้เขาเขียนอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
การเรียนก็ทิ้งไม่ได้เหมือนกัน
ทิ้งไม่ได้ค่ะแต่บางคนก็เก่งนะคะอยู่ในห้อง
ค่ะ
เอ อี ซี แต่มาเต้นด้วย
อื
อื
เพราะว่าไม่เราไม่ได้ปิดกั้นว่านักเรียนที่เรียนห้อง เอ อี ซี จะมาเต้นไม่ได้ไม่ใช่เฉพาะห้องเรียนลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
ทั้งสองห้องเนี่ยเราไม่มีการแบ่งแยกเขาจะจอยกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะสองหลักสูตรแล้วก็ได้รับการดูแลช่วยเหลือจากผู้ปกครองก็คือผู้ปกครองก็
อืม
มามีการรับส่งค่ะได้ค่ะรับช่วยรับส่งค่ะ
ค่ะ อืมผู้ปกครองก็สนับสนุนเป็นอย่างด
อืม
สนับสนุนในการช่วยรับส่ง
ี
ใช่ต้องทำความเข้าใจกัน
ค่ะ
อืม
เบื้องต้นด้วยทีนี้นอกจากผู้ปกครองแล้วค่ะต้องมีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยสนับสนุนด้วยแหละค่ะอยากจะให้ท่านผอพูดถึงหน่วยงานที่เข้ามาให้ความร่วมมือในการส่งเสริมเพิ่มเติมความรู้และกิจกรรมให้กับเด็กๆหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ใหญ่นะคะตั้งแต่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยค่ะท่านวิชวุทย์จินโตท่านประเสริฐบุญประสบนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีรวมถึงคณะผู้บริหารแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องของหน่วยงานสังกัดเทศบาลทุกท่านนะคะที่ให้ความช่วยเหลือนอกจากนี้ยังมีหน่วยงานภาคเอกชนท่านคณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่านเลยนะคะโดยท่านไพศาลวารีวณิชท่านก็ให้การสนับสนุนและ
ค่ะ ค่ะ
คุณจันทวายค่ะที่เป็น ผู้จัดการของบริษัทนำสุราษฎร์ท่านก็ให้การสนับสนุนดูแลเด็กๆนะคะ เยอะมากเพราะว่าในในการที่เราเข้าค่ายเนี่ยบางครั้งแล้วก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีนำอาหารสดมาให้บ้างนำอาหารกล่องมาให้บ้าง
ค่ะ
นะคะก็มีท่านรองนายกเทศมนตรีท่านรองน้อยค่ะก็ก็ให้การสนับสนุนอยู่ค่ะ
อ่าเรียกว่าผู้ใหญ่เห็นอยู่ว่าเด็กทำดีก็ต้องสนับสนุนกันต่อนะคะ
ใช่ ค่ะ นอกจากนี้ยังมีทุนการศึกษานะคะเด็กเหล่านี้มีทุนการศึกษาเป็นของตนเองค่ะ
ค่ะ
อ๋
อืมเหมือนตอนนี้ถ้า
ค่ะใช่ค่ะ
อดีค่ะ
เกิดว่าผู้ใหญ่ใจดีชมอยู่แล้วก็อยากจะร่วมสนับสนุนน้องๆนี่ติดต่อช่องทางไหนได้บ้างคะท่านผอ
ติดต่อได้ที่โรงเรียนเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
ที่ที่โรงเรียนยกหูโทรศัพท์ถึงโรงเรียนได้เลยค่ะจะติดต่อจะสนับสนุนเป็นเรื่องของอาหารเป็นเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งของอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการเข้าค่ายก่อนเดินทาง
ค่ะ
อืม
กันค่ะใช่ค่ะ
อืม
อาจจะต้องใช้อาหารอะไรในการดูแลน้องๆเตรียมความพร้อมกันไปนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอ่ะ เวลามีน้อยค่ะท่านผอสุดท้ายอยากจะให้ฝากถึงผู้ปกครองค่ะให้มั่นใจในเรื่องของมาตรการการเรียนการสอนของเรารวมทั้งกิจกรรมต่างๆว่าเนี่ยเราส่งบุตรหลานเข้ามาค่ะบุตรหลานได้รับความรู้เต็มที่แล้วก็กิจกรรมแน่นแน่นอนเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ก็ขอฝากถึงท่านผู้ปกครองนะคะว่าให้ไว้วางใจกับโรงเรียนเทศบาลสามตลาดล่างนะคะอย่าลืมนะคะปีหน้านะคะปีการศึกษาหน้าเราจะเปิดห้องเรียนพิเศษอีกหนึ่งห้องเรียนนะคะคือก็คือห้องเรียน ไอ อี พี นะคะที่เน้นภาษาอังกฤษแต่เราก็ ส่งเสริมในเรื่องของกิจกรรมด้วยและก็ขอให้ไว้วางใจนะคะเราร่วมกันดูแลบุตรหลานไปด้วยกันนะคะเดินไปในทางเดียวกันถ้าบุตรหลานท่านเดินทางไหนก็ขอให้ส่งต่อในทางนั้นให้ถึงฝั่งนะคะอย่าให้เด็กๆสับสนนะคะก็โรงเรียนเทศบาลสามตลาดล่างยินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะ
ค่ะฟังแล้วก็ชื่นใจนะคะที่มีสถานศึกษาที่สนับสนุนน้องๆในทุกเส้นทางที่อยาก
อืม
ค่ะ
จะเดินค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะท่านสิริสมบูรณ์อู่เงินผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนเทศบาลสามตลาดล่างเป็นอย่างสูงที่มาให้ข้อมูลกับทางรายการค่ะขอบพระคุณ
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณท่าน
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผอค่ะ